มาถ่ายเป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหิน114 ล้านครับผม นี่ครับอย่างตัวนี้ก็แต่ก่อนก็มีคนฮือฮาอยู่กับต้นโพครับ ก่อนที่หวยจะออกคนจะมากันอย่างเยอะเลยครับอย่างหลายครับ แล้วทุกมือนี่ก็อาจจะเงียบลงไปแน่ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมไป เบิ่งตัวเลขที่คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้ เอาเต่าสีทองไปให้ คุณพ่อ หมอถ้ำครับผมเป็นหมอถ้ำชื่อหมอถ้ำพันอยู่กันทรารมย์ครับ เพื่อว่าจะขอโชคขอลาภกับเต่าสีทองครับอย่างงวดก่อนนี่ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมก็คือ คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นก็ได้เอาเป็นเต่าครับเต่างับ บางท่านอาจจะบ่ค่อย รู้จักก็เป็นไปได้เนาะครับนะว่าเต่างับเป็นจังไดครับจะเป็นเต่าคล้ายๆทองเป็นแบนๆนะครับท่านผู้ชม เพิ่นได้เอาไปให้คุณพ่อหมอถ้ำ เพิ่นได้ทำการขอโชคขอลาภเฮ็ดเอาตัวเลขนะครับท่านผู้ชมปรากฏว่างวดก่อนนี่เพิ่นได้เป็น911ครับท่านผู้ชม งวดนี้พอดีชาวบ้านเพิ่น ไปเก็บของเก่าได้เต่าสีทองมากครับ คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นก็เลยจะเอาไปให้คุณพ่อหมอถ้ำครับผม เฮ็ด ขอตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นของงวดวันที่1กันยายนที่จะถึงนี่แหละครับผม เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลยครับว่า ตัวเลขที่คุณพ่อหมอทำพันธุ์เพิ่นเฮ็ดจากเต่าสีทองได้เป็นตัวใดครับ เดี๋ยวตอนนี้เฮาไปเบิ่งก่อนครับว่าเต่าสีทองเป็นรูปร่างแนวใดเพราะบางท่านยังพอได้เห็นอยู่ครับท่านผู้ชม
เขาไปจั่งซี้นะ คนผู้นี้ก็เขาหอดเงินนำนะหมายถึงว่า
ไปโลดแล้วออก
ออกแล้วบ่
ฮอดเงินก็ขายเนาะ
ขายแต่มีคนมาซื้อเขาขายเด้
เดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเต่าทองครับ ก่อนที่พ่อเลือดจะไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่ครับ
แม่
ก่อนที่พ่อเลือดเพิ่นจะพาเอาไปให้ คุณพ่อหมอถ้ำเนาะ หมอถ้ำที่เพิ่นมาส่งอยู่วัดบ้านโนนจิกครับผม
หมอตา
งวดก้อนที่เป็น911นี่ครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อเลื่อนเราจะเป็นเต่างับครับผมเต่างับเอาไปเฮ็ดปรากฏว่าได้911ครับ ซึ่งเลข3ตัวผิดแต้มเดียวครับ ซึ่งเลขรางวัลที่1ก็ออกเป็น811แต่ว่าคุณพ่อบุญเลิศเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเป็น9ได้เป็น911ครับแต่ว่าจังไดก็ถูกอยู่คือเก่าครับ91 911ก็ถูก11กันอย่างคุณพ่อบุญเลิศเองก็ได้เป็น หลักแสนครับท่านผู้ชม ฝนตกแห้งในทางนี้เนาะ
แม่น
น้ำเต็มหมดอย่างเลย อ๋อที่เพิ่นได้มาใส่ก่อนนะ
เพิ่นไปเก็บขยะเก็บของขยะแบบขวดแบบหยังนะมาขายของเก่าเพิ่นไปพ้อเพิ่นว่าแม่นยก
ครับ
หัวอยู่จั่งซี้เพิ่นว่าแม่นงูนะเพิ่นย้านจนว่า
กองขยะน่ะบ่
แม่น เดี๋ยว
โชคดวงของแต่ละคนเฮา ไปพอเนาะ
เพิ่นไปได้ในคืนวันที่16ตอนใด หลังจากเลขออกแล้ว
อันนี้แม่นบ่
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวไป
อยู่เรือนบ่บุ จังรถมันจอดอยู่
นี่บ่บ้านเพิ่น
บ้านนั่นล่ะใส่จอดนี่ก็ได้มั้ง
เนาะ
ย่างเข้าไปเอา
ครับครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงพาไปครับท่านผู้ชม เพิ่นก็เป็นคนอยู่ในบ้านโนนจิกนี่แหละครับ อยู่ในบ้านโนนจิกนี่ล่ะ ไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม เพื่อเห็น3ตัวเด็ดๆก่อนที่จะคุณพ่อบุญเลิศจะไป เฮ็ดเอากับคุณพ่อหมอธรรมนะครับ ครับผมท่านผู้ชมก่อนที่พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลข ที่เต่าสีทองที่คุณพ่อบุญเลิศได้เอาไปให้ หมอธรรมพันเพิ่นได้เฮ็ดนั่น พอเที่ยงก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตัวเลข จากค่ายบั้งไฟแสนครับผมหรือว่า ค่ายเสือหิวนี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นได้ส่งมาให้พอเที่ยงได้บอกบุญกับท่านผู้ชมหลายๆท่านครับผม ตัวเลขของเพิ่นก็จะมีอยู่บ่กี่ตัวดอกครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าหลุดมาจากอีหยังล่ะ ก็บ่ฮู้คือกันครับแต่เพิ่นว่าฟันธงเน้นๆครับผม นี่ครับ อย่างชุดแรกนี่ก็จะเป็นเลข99ครับท่านผู้ชม ชุดต่อมาก็จะเป็น9889 8228แต่ว่าทั้งค่ายบั้งไฟแสนเพิ่นก็บอกว่าให้เน้นครับ เน้น99กับ98ครับท่านผู้ชม อันนี้ชอบบ่ชอบก็จะว่ากันเด้อครับพอเที่ยงได้มากพอเที่ยงก็อยากแค่อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เพื่อว่าไปเป็นแนวทางครับผมไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมเขียนไว้ครับผมเขียนไว้จดไว้ก่อนหวยจะออกครับ แต่ว่าท่านใดบ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานไปก็ได้ครับผม เดี๋ยวเราจังคอยไปเบิ่งตัวเลขจากเต่าสีทองกับคุณพ่อบุญเลิศครับ นี่ครับตัวแรกก็จะชุดแรกก็จะเป็น99ครับผม ชุดที่2ก็จะเป็น9889แล้วก็8228แต่ว่าทางค่ายบั้งไฟแสนเพิ่นบอกว่าให้เน้น99กับ98ครับผม
0บ่ 4บ่ 441 414บ่นี่
โอ้โหคือกัน แต่ว่าปกติราคามันเริ่มมาเลยเลยนี่อยู่ในเฟซอ่ะ
ครับ
แต่ผมกะ ว่าไงหรอกต้องถามไปอินให้ไปอินแล้วรับผิดชอบไปอิน
โอ้สิว่าจังได๋
ผมมอบมาให้ไปอินแหละ
ของเจ้า
เจ้าไปอินกับมาไหมเจ้า เจ้าลือ
นี่ครับท่านผู้ชม
แล้วแต่ไปอินจะทำอะไร
เจ้าเอาปากมาทางเจ้า
ก็มาถามหนูหน่อย
เสียงมันงับบ่
บอกผมจริงนะไปอิน
ใช่ ครับผมท่านผู้ชมต่อไปนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขที่ คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้เอาเต่าสีทองไปให้ คุณพ่อหมอส่งถ้ำพันหรือว่าหมอ
หมอธรรมพันธ์
ถ้ำพันครับผมชื่อเพิ่นหมอถ้ำพันแม่เนาะน้องไอ้เนาะ
แม่น
ครับเป็นหมอถ้ำพันครับผมชื่อเพิ่นชื่อพันนะครับแต่เพิ่นเป็นหมอถ้ำ เพิ่นได้เฮ็ดได้ขอเอาจากเต่าสีทองเป็นเลข2ตัว3ตัวมาเบิ่งเลยครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นตัวเลขที่โดนใจของท่านผู้ชม หรือว่าตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้หรือบ่ครับผม ไปเลยครับไปเบิ่งนำกันเลยว่าคุณพ่อบุญเลิศได้ส่งมาให้พ่อเทืองนี้ จะเป็นเลขตัวใดครับ นี่ครับตัวเลขที่คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้ส่งมาให้พ่อเทืองครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพครับผมเป็นภาพนิ่ง เพราะว่าทั้ง ร่างทรง หมอธรรมพันธ์เพิ่นบ่ได้ให้ถ่ายถ้ำครับ พอเที่ยงก็ได้บ่ได้เดินทางไปถ่ายถ้ำ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณพ่อบุญเลิศแหละครับได้ถ่ายเป็นภาพนิ่งเอามาให้ พอเพื่อว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นตัวเลขที่ หมอธรรมพันธ์เพิ่นได้เฮ็ดเอาจากเตาสีทองว่าได้เป็นตัวใดครับผม เบิ่งเอากันดีๆเด้อครับท่านผู้ชมนี่ชัดเจนแล้วครับ อย่างที่คุณพ่อบุญเลิศให้มาครับ ตัวแรกก็จะเป็นเลข6ครับผมตัว2ก็จะเป็น4 2หรือว่า6 4 2นี่แหละครับเลขบน เลขล่างก็จะเป็น80ครับท่านผู้ชม ครับผมอย่างงวดก่อนนี่คุณพ่อเพิ่นได้เอาเตางับไปเฮ็ดครับท่านผู้ชมก็ได้ มาเป็น911ครับซึ่ง ก็หลายคนครับถูกกันหลายอยู่ครับ ยัง ตัวของคุณพ่อบุญเลิศเองก็ได้เป็น 200,000 300,000ครับงวดที่ผ่านมา
ด้าน
งวดนี้คุณพ่อบุญเลิศก็บอกว่าบ่พลาดครับผม
ล่างจะเป็นน้องสาวของเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศครับผม
ได้มาเป็นให้ FC หรือว่าท่านผู้ชม
เพิ่นเอาไว้
แฟนช่องของช่องสตาร์ด้า
จุดนี้
channel ได้เบิ่งกันครับผมก็คือ642เลขล่างจะเป็น80ครับ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ และอีกอย่างก็ขอให้ทุกๆท่าน จงพบแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปมันหมานกันสุขทุกคนครับผม นี่ครับจะเป็นเฮ็ดเป็นห้องเลยครับท่านผู้ชมเสื้อผ้า ที่มี นักแสวงโชคหรือว่าผู้โชคดีครับเพิ่น ถูกหวยรวยเบอร์มาได้โชคได้ลาภก็เจ้าแม่ตะเคียนหินจุฑามาศแล้วเพิ่นก็ซื้อมาถวายจังซี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่ให้เบิ่งชุดแน่ มีแต่ชุดงามๆครับ เพิ่นได้สร้างเป็นห้องไว้เลยครับท่านผู้ชม สร้างเป็นห้องเก็บไว้เลยติดกระจกอย่างดีครับไว้ฝุ่นให้ยังจับครับ ครับ หลายครับท่านผู้ชม ด้านในก็มีครับด้านใน แม้แต่ชุดสีขาวที่เจ้าแม่เคยใส่ก็ยังเพิ่นเอามาห้อยไว้นี่คือเก่าครับ ชุดนี้จะเป็นชุดสีขาว ว่าจะมีช่วงหนึ่งคณะกรรมการของเพิ่นจะได้ ให้เจ้าแม่ใส่เป็นชุดสีขาวครับ ในตู้ก็สงสัยมีมั้งครับในตู้ นี่ครับนานๆมาครั้งหนึ่งก็จะ พาท่านผู้ชมย่างเบิ่งครับ นี่ครับด้านหน้านี่ก็จะมีกุมารทองครับ กุมารทองที่ทางขึ้นไป ที่เรือนของเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามานี่ครับผม บอกครับจะมีบางท่านก็ได้เลขจาก กุมารทองนี่สินะครับท่านผู้ชมก็ซื้อของเล่นของหยังเป็นรถของเล่นจังซี่ครับ เอามาให้กุมารทองอยู่ด้านหน้า มาลีกุมารทอง